สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับ ช่องพระไม่รู้ที่พระติดเหมามานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 183 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เมื่อวานก็พอดีติดธุระนะครับ พา หลานไปหาหมอนะ แล้วก็ไปส่ง บนเขาพอดี ก็มีคน เรียกไปดูพระพอดีเลยครับ ได้โอกาสนะครับ พอดีได้โอกาสพอดีเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ พอมีมาแบ่งปันอยู่นะครับ องค์ที่1นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ครับดูด้านข้างดูเนื้อนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ก็จะมีคราบนิดๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยหลุดของก้อนมวลสารบ้าง รอยหลุดของเนื้อหาบ้างนะครับ มีรูพุนเล็กๆน้อยนะครับ รอยยุบ หลุดยุบเหี่ยวย่นนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับของพระนะครับ องค์นี้เนื้อสวยครับองค์นี้เนื้อสวย พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้าย องค์นี้เปิดไว้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับเอา500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์9ชั้นนะครับ9ชั้น9ชั้นของหลวงปู่ภูนะครับ ก็จะมี ตรงนี้เป็นชั้นนะครับ โอ้ขออภัยนะครับไม่ใช่9ชั้นนะครับ เกินอีกนะครับเป็นพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์อะไรนะ ผมลืมพิมพ์มาแล้วแต่ว่าเป็นของหลวงปู่ภูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เรามียันอุข้างนะครับ ขออภัยนะครับถ้า ตอนแรกนะครับ ลืมดู นะครับว่าเป็นกี่ชั้น มีติดหูคมชัดนะครับเดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ขอบตัดนะครับ ลืมบอกไปนะครับขอบตัดของหลวงปู่ภูท่านจะตัด2ขอบแบบนี้นะครับคือกดพิมพ์ไปแค่นี้ นี่ครับ พอดึงออกมาแล้วก็จะตัด เนื้อเกินที่อยู่ด้านหลังออกไปนะครับ นี่ครับ หูนะครับหู ติดหูคมชัดอยู่นะครับนี่ครับ ตัวยันด้านข้างนะครับ เนื้อขาวนะครับเนื้อขาว มีรอยเนื้อบนเนื้อนะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นมวลสารนะครับ นี่ครับ มวลสารจัดจ้านนะครับ มวลสารจัดจ้าน องค์นี้ครับองค์นี้ผมเอา500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นของหลวงปู่เผือกนะครับหลวงปู่เผือก องค์นี้เนื้อดีนะครับเนื้อหาดีนะครับ แล้วก็มีขอบให้เห็นนะครับ มีขอบให้เห็น เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ นี่ครับเนื้อ เหมือนพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับ มวลสารจัดจ้านมีแตกลายงานนี่ครับ มวลสารจัดจ้านจริงนะครับ รัศมี คมชัดนะครับ ครับรัศมีคมชัด ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ ชมด้านหลังกันมั่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ดูเนื้อนะครับโอ้โหเนื้อ เม็ดดำเม็ดแดงเต็มเลยนะครับ เนื้อเหมือนพระสมเด็จนะครับตรงนี้ก็ขึ้นเป็น เม็ดขาวมีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ ตามองค์นะครับ สวยองค์นี้สวยนะครับ พิมพ์ทรงก็ตรงนะครับบางองค์ที่เราได้มามันก็จะโยโย่หน่อยนะครับ ผมจำปีการสร้างไม่ได้แล้วนะครับ องค์นี้ผมเอา500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบ จมูกจะบี้ๆไปนิดนึงนะครับ เหรียญจอบเล็กนะครับเหรียญจอบเล็ก เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับเหรียญจอบเล็กองค์นี้นะครับ สนิมนะครับสนิมสาแดงขึ้นตามองค์พระนะครับ สึกไปตามกาลเวลานะครับ แสงเยอะเกินครับ มี เม็ดการหล่ออยู่ตรงหูนี่นะครับ เนื้อดูเนื้อครับเนื้อ ขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อขึ้นแบบขึ้นสาแดงให้เห็นนะครับ นี่ครับ สนใจสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทางไลน์นะครับ บางทีก็ติดงานบางทีก็สะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างต้องขออภัยนะครับ องค์นี้เอา500นะครับ500พร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ เป็นพระรูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับ ตะไบสวยนะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันนะครับรูปหล่อโบราณนะครับ นี้ลองเป็นการหล่อนะครับ มีสาแดงขึ้นตามองค์นะครับหล่อมาด้วย ผิวขรุขระหน่อยนะครับ สาแดงขึ้นตรงเศียรนะครับ ครับ ผิวจะขรุขระขรุขระนะครับ ออกเหลืองอมเขียวมีสาแดงขึ้นตามองค์นะครับ แล้วก็มีรอยตะไบ เหลือให้เห็นนะครับ เก่าๆเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้เอา500นะครับ500พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญพระพรหมนะครับ พระพรหม เป็นรอยด้านข้างก็จะเป็นเหมือนรอยเลื่อยนะครับ พระพรหมนะครับพระพรหม เก่าเหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นรอย ไม่ใช่แบบว่าแปะ อะไรนะครับอันนี้จะเป็นแบบปั๊มมานะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันนะครับดู เส้นสายลายเซ็นนะครับ ปั๊มมาได้คมชัดมากนะครับ มีรอยปั๊มให้เห็นนะครับ คมชัดนะครับคมปั๊มได้คมชัดนะครับ นี่ครับเส้นเป็นเส้นๆเลยนะครับ เส้นฐานนะครับ ปั๊มหน้าตาได้คมชัดมากเลยนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้า ปั๊มคมมากจริงๆนะครับองค์นี้ ว่าการตัดข้างก็จะเป็นเหมือนข้างเลื่อยเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้เป็นพรมสีหน้านะครับ ก็จะมาทางบางทีก็จะเป็น หลวงปู่ศรีหลวงปู่ดู แล้วก็ ผมลืมชื่ออีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นทางไหนแน่นะครับ อันนี้ผมเอา500นะครับ500พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ นั่งสมาธินะครับ หลวงปู่บุญนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับ กับเนื้อเก่าจริงนะครับ เป็นของหลวงปู่บุญนะครับ พิมพ์คมชัดนะครับ หลวงปู่บุญนะครับก็เรียกพิมพ์ ผมลืมไปแล้ว พิมพ์ มีหลายพิมพ์นะครับ บางทีก็เราก็จำไม่ได้นะครับ เป็นของหลวงปู่บุญนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ ผมเรียกเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่บุญแล้วกันนะครับเวลาติดต่อเข้ามาเราจะได้คุยกัน ง่ายๆนะครับ องค์นี้ผมเอา500นะครับ500พร้อมส่งเป็นพระสวยนะครับพระสวย รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมสภาพสึก วัดน้อยนะครับวัดน้อยอ๋อนะเป็นน่าจะเป็นของหลวงพ่อเนียมนะครับวัดน้อยนะครับ อาจจะใช่นะครับ ข้างล่างจะเป็นพศนะครับ2459นะครับ ดูเนื้อกันนะครับ ห่วงจะมีรอยเชื่อมด้านบนนะครับ เหรียญก็สภาพการใช้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เม็ดบัวยังคมชัดนะครับ ฐานบัวนะครับฐานบัวนั่ง เก่ามากนะครับ สภาพใช้สึกๆนะครับ ขออนุญาตครับ องค์นี้นะครับองค์นี้ผมเอา 1,100 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ยังพอสวยนะครับห่วงเชื่อมนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ หลังยันอุนะครับ ม้วนขึ้นไปนะครับ ด้านล่างก็มีจานนะครับผมไม่ทราบจานอะไรนะ เนื้อเมฆพัดเก่านะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับเอา400นะครับ400นะครับ400พร้อมส่งนะครับ เป็นหล่อช่อนะครับแบบนี้ครับ มีรอยช่อนะครับ แต่ไม่ทราบเกจินะครับ400นะครับรายการต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นนกนะครับเป็นนกสาลิกานะครับ เป็นนกสาลิกา ลงรักเก่ามานะครับ ออกแดงๆนะครับรักแดงนะครับ อย่างนี้นะครับนี่เขาก็จะเรียกว่ารักแดงนะครับ หนาบ้างบางบ้างนะครับ สายเครื่องรางนะครับทักมาได้เลยนะครับองค์นี้เป็นนกสาลิกานะครับ หลวงพ่อสนิทนะครับ วัดลำบัวลอยนะครับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับองค์นี้ลงรักเก่านะครับ เอา500นะครับ500พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาหลังยันนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับภาคใต้นะครับ นี่ครับ โลหะเก่านะครับ เก่าจริงเก่าจัง เก่าไม่ปรึกษาใครนะครับ ในซอกก็จะขึ้น ผดผื่นขึ้นมานะครับเป็นเม็ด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 นะครับ ผิวหิ้งนะครับองค์นี้ผิวหิ้งนะครับ ปิดตาเก่านะครับ ปิดตาเก่า น่าจะติดมานะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันนะ องค์นี้ผมเอา500นะครับ500 500พร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ